YG ออกแถลงด่วน ข่าวลือสามสาว BLACKPINK ไม่ต่อสัญญา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสิบหก วาย จี Entertainment ได้ออกแถลงการถึงข่าวลือจากรายงานเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ BLACKPINK ว่ายังไม่มีการยืนยันใดๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ BLACKPINK และทุกอย่างกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาโดยในวันนี้ได้มีบทความจากสำนักข่าวสปอร์ตโซแจ้งว่ามีเพียงโรเซ่ คนเดียวเท่านั้นที่ตกลงต่อสัญญากับทางค่ายเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของจีซู เจนนี่และลิซ่ากำลังอยู่ในช่วงหารือในวินาทีสุดท้ายกับ วาย จี สำหรับกลยุทธ์การ แยกย้ายแต่ยังอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะสามารถทำกิจกรรมกับ BLACKPINK ได้ต่อไป โดยสมาชิกทุกคนจะยังคงทำกิจกรรมในฐานะของ BLACKPINK ดังเดิมอย่างน้อย หก เดือนต่อปี ในบทบาทบอกว่าลิซ่าและจีซูได้แยกกันเซ็นสัญญากับเอเจนซี่อื่น จีซูจะไปเน้นการแสดงเป็นหลักสำคัญ ขณะที่ลิซ่าไปตีตลาดต่างประเทศทั้งนี้สื่อไม่ได้เอ่ยถึงเส้นทางการทำงานของเจนนี่ในอนาคต